วันนี้ครับพาพี่น้องมาสิปลากดอยู่โขงครับโขงน้ำขึ้นหลายครับ เบิ่งครับน้ำขึ้นหลายๆนี่สิกินบ่ครับหลังจากที่เราไป เลาะห้วยน้ำห้วยน้อยมากกับพ่อใดอยู่ครับ <laughs> แต่ว่ามาเบิ่งเรือนะครับ พอดีอ้ายผู้เพิ่นอยู่โขงเพิ่น เอาเรือขึ้นให้ครับ เขา เหยื่อไว้เพิ่นซิด น้ำใจ <laughs> เพิ่นก็มักซิดเบ็ดคือกัน ไม้แรกครับพี่น้อง โขงครับ น้ำล้นๆ <laughs> น้ำว่ามันเกือบเครื่องฟังแล้วครับ มันว่าสิกินบ่ครับ กินครับ อู้ อู้ มีตัวครับพี่น้อง เด็กขานเลยครับเนี่ยนี่ <laughs> เจ้าครับเจ้า โอเคครับเดี๋ยว เสียบลงอีกจักเม็ดครับว่าสิมีบ่ครับ ใส่งามครับ มาตรฐานโค้งครับเนี่ย เม็ดที่สองครับ ดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้วครับเม็ดที่สองครับโอ้ โอ้ ข้าจะจับกล่องครับเอาบ่ทันเลยครับตัวนี้ ปลายังอยู่ครับ กล่องเนียนนะครับ ของยาครับพี่น้อง ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ มาครับมายังบ่เนาะปลานี่เนาะ โอ้ยหลุดซ้ำครับ ไม่ได้เลย มาเบิ่งอีกครับเม็ดที่สองครับ เม็ดแรกกิน ตัวนี้ ที่สองดึงขึ้นบ่ได้ครับตัวนี้ก่อนที่สามนะครับ <laughs> มึงว่าสิมีอีกบ่ครับ ดึงครับพี่น้องโอ้ยโอ้ยบ่อยู่ อีกแล้วครับ <laughs> แบบเก่าครับ <laughs> โอ้ย มาครับพี่น้อง เปลี่ยนไม้ไหมครับ นี่หันรุดครับเสียดายครับ ลำห้วยครับ น้ำกับบ่อหลายครับน้ำลดลงหลายล่ะ มันเบิ่งว่าสิพ่อมีโตให้ได้เลี่ยมบ่ครับ <laughs> โอ้ไปแล้วครับ สาบครับ <laughs> บ่ถือขั้นบ่ได้ครับมัน เวลามันหลากบ่ได้สวนบ่ค่อยติดครับพี่น้อง ใส่เบ็ดมาเดียวครับ โอเคครับใส่ก็ พอดีงามครับสำ ตัวละขีดกับขีดกว่า <laughs> มาคนเดียวครับ ซุ่มทีมงานเป็นเอาเรือลงหอยตมกับบ่ได้ไปน้ำเพิ่น โอเคครับ เดี๋ยว ปลดปลาสิเสียบเหยื่อลงอีกกับไม้เก่าเนี่ยแหละครับ มันเบิ่งว่าสิมีตัวอยู่บ่ครับ เม็ดที่สองครับ มันก็ว่าจะมีอีกจักตัวบ่ ถอดครับ ไปครับโอ้บัวไหลบัวไหล <laughs> แนวใด บัวหลากครับพี่น้อง คือว่าอยู่แหละซึบโอ้อยู่แหละครับ ใส่เข้าครับ เอา <laughs> โอ้ย โอ้ย ปลาขาวครับ โอ้ ตัวงามเติบครับผมวานปลากด <laughs> ปลาขาวหลังเกาะปลากับลูกปลาอีหยังแหละ ได้เก่าครับนำหนึ่งเก่าครับพี่น้อง โอเคครับปลดปลาครับ เบิ่งต่อครับไปแล้วพี่น้อง กินนะครับ กินไว้ครับไม้นี่ มันจะถิ่มลงครับ มาครับ ต้องไปยิงข้างล่างครับเดี๋ยวของ ถิ่มลงกินเลยครับ <laughs> ตัวงามครับ สภาพไม้ครับเป็นลำห้วยครับถ้ามีเรือหน่อยก็ สามารถที่ล่องได้ครับ แต่ว่ากับมี ขออภัยลมทับเป็นระยะครับอาจจะไปได้บ่ไกล <laughs> ตายางกับหกขนาดครับ หมูปลาบูดงมากครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะเสียบตรงนี้ครับว่าจะมีอีกจักตัวบ่ครับมังนี้